รื่องราวที่มันเกิดขึ้นตรงที่ปิ่นอยากมีอะไรพูด
เอ่อเอาจริงๆปิ่นไม่อยากพูดอะค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่อง sensitive แล้วก็ ปิ่น แคร์ความรู้สึกลูกทั้งสามคนมากๆเอาเป็นว่า ไม่พูดดีกว่า
อันการถามกลับมาการกลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ค่ะก็ตอนนี้แข็งแรงดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็ รู้สึกว่าได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยได้ทำ
อืม
ก็โอเค
อย่างทุกคนก็ส่งกำลังใจตลอดเวลาเลยพี่ปิ่นรู้สึกไงบ้างหลายคนเขา
โอ้
support เรา
ปิ่นไม่เคยทราบเลยว่าจะมีคนรักปิ่นและให้กำลัง กำลังใจปิ่นได้มากขนาดนี้คือแบบซึ้งแล้วก็ขอบคุณเอ่อฝากขอบคุณทุกคนตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีมาก
อืม
ชีวิตมันเคว้งไหมคะเพราะว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัวลูกสามคนอะไรกันมาเป็นยี่สิบปีเลย
เอ่อไม่นะคะเพราะว่า เอาเป็นว่าไม่อยากพูดดีกว่าแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ปิ่นแล้วก็ลูก มีความสุขมาก แล้วก็ ในส่วนของเจเขาก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเรา เป็นเพื่อนกันเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีที่ช่วยกันเลี้ยงลูก
แล้วส่วนตัวพี่ปิ่น passion ในการใช้ชีวิตนะวันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
มีความสุขมากค่ะ
อืมจริงๆก็คือบิน
รอยรอยยิ้มของแม่ปิ่นส่วนใหญ่แล้วตอนนี้คือมาจากอะไรคะแม่
มาจากลูกค่ะแล้วก็กำลังใจของทุกคนค่ะ
ตอนนี้ได้รับมันมากขนาดไหน
คุณพี่ปิ่นครับอย่าง อย่างเรื่องสุขภาพเราหลายคนเป็นห่วงว่าเราค่อนข้างที่จะผอมลงอะไรอย่างนี้
ค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาเวลาเครียดก็อาจจะ
อืมอืม
นอนนอนไม่พอหรือว่าทานไม่ลงมันก็มีบ้างแต่ว่าตอนนี้ปิ่นกำลังบิ้วให้กลับมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกำลังรับงานแล้วค่ะ
อ่า อย่างนี้ก็คือจะต้องบินไปบินมาอังกฤษกับไทยไหมครับหรือว่าอยาก
เราบินตลอดทุกปีอยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้อีกสองคนอยู่ที่ลอนดอนค่ะแล้วตอนนี้เจ้าสมุทรกำลังจะย้ายจากโรงเรียนมาอยู่มหาลัยก็คงต้องบินไปบินกลับเรื่อยๆ
อ่ะ อย่างนี้พี่ปิ่นอยากจะไปอยู่ที่นั่นเป็นเพื่อไปดูแลลูกอย่างใกล้ชิดเลยไหมครับผม
ดูแลตลอดอยู่แล้วค่ะตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิด
ก็เหมือนก่อนนั้นที่พี่ปิ่นโพสต์แบบว่าเหมือนลำลาประเทศไทยหลายคนก็เข้าใจว่าพี่ปิ่นไปอยู่ลอนดอนแล้วถาวรหรือเปล่า
จะไปอยู่กับลอนดอนกับลูก
คืออันนั้นน่าจะตีความกันไปเอง
<laughs>
แต่จริงๆปิ่นแค่ ก็ไปดูแลเจ้าสมุทรไปถ่ายรูปวันเรียนจบของเขาแค่นั้นเองแต่อาจจะแบบ
อืม
พี่ๆน้องๆทุกคนตีความกันไปอย่างนั้นค่ะ
ก็คือยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่โน่นถาวรอยู่ที่
อืม
ไม่ไม่ค่ะไปไปกับกลับตลอด
ไทย
อืม
ก็มีบ้านอยู่หนึ่งหลัง
แล้ววันนี้
ตอนนี้เจ้านายไม่อยู่ก็เราก็ไปอยู่ได้เจ้าสมุทรไปอยู่ได้
อืม
นะวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งจิตใจและร่างกาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเห็นพี่ปิ่นก็ทำหน้าหน้าที่ พี อาร์ ให้เพลงลูกด้วย เป็นยังไงบ้างกับลูกชายกับเพลงประสบความสำเร็จบ้าง
<laughs> ใช่ พีอาร์หนังมากเพราะว่าแม่ดันมากค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาก็แบบ happy กับเขาเพราะว่าเพลงนี้เจ้าขุนเขาทำเองทุกอย่างประชุมเองหาเพลงเองทีมงานเองแต่งเองอะไรก็ก็เลยดีใจกับเขาที่ประสบความสำเร็จมากค่ะ
คือความที่เราเป็นแม่รู้สึกไงที่ลูกสามารถยืนด้วยตัวเองได้กับผลงานที่ลูกทำได้ด้วยตัวเองอ่ะ
ภูมิใจค่ะชมเขาทุกวันแต่ว่าก็ต้องคอยกดไม่ให้เหลิง เพราะว่าเราอยู่วงการนี้เราทราบว่า
อ่า
ใหม่มาเก่าก็ต้องไปนะ ทำตัวดีๆน่ารักน่ารักแล้วก็เอ่อตั้งใจทำงานมีวินัยคอยคุยกับเขาเสมอค่ะ
แล้วตรงนี้ก็มีภูมิคุ้มกันมากแค่ไหนกับสิ่งที่มันเข้ามาในด้านลบคอมเมนต์ด้านลบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ น้องก็แข็งแรงขึ้นเพราะว่าก็โดนมาเยอะเหมือนกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเพราะมันเป็นเด็กเด๋อพูดโพร่งๆอะไรเงี้ยแต่ก็มีพี่นายที่คอยเตือนน้องสอนน้องตลอด ค่ะแล้วก็มีคุณพ่อที่คอยสอน
อ่ะอย่างตอนนี้เจ้าขุนโดนจับคู่กับน้องแตงโม แดนยังไงคะหลายคนแบบจิ้นหรือเปล่า
<laughs> น่าจะเพราะว่าไปออกรายการสามแซ่บ
สามแซ่บ
เออ
ใช่แต่จริงๆไม่ไม่ได้รู้จักอะไรเลย
อ่าจริงๆคุณแม่ยังห่วงอยู่ไหมครับกับสามเจ้า
ทำไมนะคะ
ห่วงไหมครับกับสามเจ้า
ห่วงไหมเหรอคะไม่เคยห่วงเลยคือถ้าลูกชอบใครแล้ว มีความสุขก็โอเค
อ่าสุดท้ายแล้ววันนี้ก็คือคุณแม่มีความสุขแล้ว
ค่ะ มีความสุขมาก
อ๋อ
ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณพี่นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะ